ถ้าเทียบแล้วก็เป็นสองฝั่ง <coughs> ฝั่งนี้เป็นฝั่งธรรม ฝั่งพระพุทธศาสนา ฝั่งนั้นเป็นฝั่งวัฏจักร คือฝั่งของกิเลส ที่พาสัตว์ให้หมุนเวียงลงในทางบาปทางกรรมตกนรกอเวจีอยู่ทางฝั่งของกิเลสทั้งมวล ที่จะฉุดลากสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานนั้น คือฝั่งแห่งธรรม ที่พระองค์ได้สอนไว้แล้วว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคแล้วตรัสไว้ชอบแล้ว นี้คือฝั่งแห่งธรรม ให้พากันบำเพ็ญกุศล ทางชั่วกับทางดี มีสักคนละฝั่งเสมอกันมาอย่างนี้ตั้งกับตั้งกัน <coughs> และยังจะมีอย่างนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นจึงต้องมีทั้งฝั่งธรรม มีแต่ฝั่งกิเลสถ่ายเดียวไม่ได้ โลกหาประมาณไม่ได้ ยื้อแย่งแข่งวี ฆ่าฟันลันแทง ทุกอย่างอันเป็นเรื่องบาปเรื่องกรรมแล้วขึ้นอยู่กับกิเลสทั้งหมด สุดท้ายก็พาสัตว์โลกให้ล่มจม แต่ทางด้านธรรมะแล้วตรงกันข้ามพลิกแพลงในทางชั่วเข้ามาสู่ทางดี อันไหนชั่วไม่ทำ ทำแต่สิ่งที่ดีงาม นี่เป็นฝั่งแห่งธรรมฉุดลากสัตว์โลกทั้งหลายให้ได้หลุดพ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับ